ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทางช่องมานาเฮาสิพาเข้าวัดครับ ตอนนี้มาวัด วัดปากน้ำครับ วัดปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดอุบล ครับ จังหวัดอุบลราชธานี วัดนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ในวัดนี้มีสิ่งที่ สำคัญครับ มีสิ่งสำคัญ ก็มี พระธาตุของ เอ่อ บุคคลสำคัญในสมัยพุทธกาลในอดีตครับ มีพระอาจารย์เกจิอาจารย์นะครับ อย่างตัวนี้คืออย่าง พระจุนทกะเถระครับ มีพระธาตุเป็นนะครับ พระธาตุ พระชนะเถระครับ มีพระธาตุเป็นนะครับ เนี่ย พระนาง ทันติกาเช เทรีนะครับ มีพระธาตุครับ พระนางภัททกัจจานา เลเทรีนะครับ พระนางเรวดี เรวตีเทรีครับ นี่ครับ นี่ พระอนุนเถระครับ พระธาตุของพระอนุนเถระ เอต ทัคคะในทางผู้เป็นพหูสูตร ผู้มีสติ ผู้มีคติ ผู้มีความเพียร ได้เป็นพุทธอุปถากครับ พระพุทธเจ้านะครับ นี่ครับ พระธาตุ แต่ละพระอาจารย์ครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ นี่พระธาตุที่เป็น นำมาประดิษฐานนี่ครับ นี่ครับ ล้วนแล้วที่เป็นพระเกจิอาจารย์ครับ ก็สามารถที่อ่านชื่อได้ครับ หลายมีมีหลายครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสมา ก็มาเบิ่ง ด้วยตนเองครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นตู้เป็นตู้อยู่ มากมายครับ นี่เจ้าหญิงมาริกา ผู้มีความคุ้นเคยในพระพุทธเจ้าครับ นี่ปัญจวัคคีย์ครับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่เป็นครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ตัวนี้มีสี่ นี่ครับ นี่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้ามหาสุทัศนะครับ เป็นพระธาตุของเพิ่น นี่ครับ มากมายบ่มีแค่นี้ครับ ออกมาทางด้านนี้ แถวนี้ก็มี เป็นคู่ครับ นี่ แถวที่สองก็มี ประกบคู่ครับ แล้วก็แถวที่สามก็ประกบประกบคู่กันครับ ประกบคู่ บ่สามารถสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งได้ แถวที่สี่ก็ประกบคู่อีก แล้วเบิ่งแถวนี้เบิ่งครับ เป็นพระธาตุของไผแน่ นี่ครับ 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 อ้าวแค่นี้ก็เนาะครับเนาะ ละลาน ประการตาหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นพระธาตุที่สำคัญบุคคลในสมัยพุทธกาลครับ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมา เบิ่งได้ครับวัดปากน้ำ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่ในบริเวณ ในโบสถ์ครับ ตอนนี้คณะก็สิขึ้นรถแล้วครับ นี่ด้านนอก บริเวณกว้างครับ บริเวณวัด ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชม ช่องมานาเฮา อ่านี่แหละก็มีอย่างดีๆสินำมา เสนอท่านผู้ชมก็ขอให้ผู้ชมติดตาม ช่องมานาเฮาด้วยครับเด้อเพราะว่าสิมีอย่างดีๆสินำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณครับจากนี้สิเดินทางกลับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ